ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำในส่วนของเบชาเมลซอสกันนะคะ เบชาเมลซอสเป็นซอสสีขาวนะคะ เป็น base ในการทำอาหารอื่นๆนะคะ เช่นลาซานญ่านะคะนี่ก็จะเป็นตัวที่ทำในซอสของลาซานญ่าเลย หรือว่าจะเป็นทำไก่อบต่างๆนะคะ ก็จะใช้ตัวของเบชาเมลนะคะ เป็นการตั้งต้นเป็นซอสสีขาวนั่นเองนะคะ ซึ่งส่วนผสมก็จะมีเป็นตัวแป้งสาลีนะคะ เนยสดค่ะ แล้วก็เป็น ครีมนะคะ จะเป็น cooking cream นะคะ หรือจะเป็นนมสดก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นพริกไทยตัวของ nutmeg แล้วก็เกลือนะคะ เป็นสำหรับปรุงรส มีส่วนผสมแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะว่าทำอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะวิธีทำเบชาเมลซอสก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรเยอะเลยเนาะก็จะเป็นการเริ่มจากการทำแป้งรูสก่อนนะคะ แป้งรูสคืออะไร แป้งรูสก็คือ เอ่อเป็นการผัดแป้งกับเนยนะคะ เพื่อให้เป็นสารข้นหนืด เมื่อเราใส่ลงไปในซอส ใส่ในสต๊อก ในครีมอะไรต่างๆ มันทำให้เกิดการข้นหนืดนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้กับการทำซอสทำน้ำ น้ำซุปนะคะ หรือว่าเป็นซอสราดต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการทำแป้งรูสนะคะ อันนี้ก็เริ่มจากการที่นำเนยนะคะ ใส่ลงไปในหม้อหรือกระทะก็ได้นะคะ ที่ แล้วแต่ถนัดเลยนะคะ อ่ะแล้วก็ ตั้งไฟพอให้เนยละลายค่ะ การทำแป้งรูสามารถทำได้หลายขั้นตอนหลายวิธีนะคะ จะเป็นแบบนำแป้งสาลีนำไปผัดก่อนให้เกิดสีน้ำตาลอ่อนๆก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่จะนิยมกับการทำบราวน์ซอสนะคะ ซึ่งมันจะเกิดสีนั่นเอง แต่ถ้าเป็นพวกเบชาเมลหรือซอสขาวต่างๆเนี่ย จะนิยมใช้รูสแบบที่ไม่เกิดสีนะคะ หรือการใช้เนย ใส่ลงไปก่อน ก่อนที่จะใส่แป้งสาลีนั่นเองนะคะ เราก็จะ ใส่เนยลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็ให้เนยละลายแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็ ให้เนยละลายออกมาก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรง เนาะ ก็ ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปอาจจะทำให้เนยไหม้ก็ได้นะคะ โอเค พอละลายแล้วนะคะ เราจะถึงใส่แป้งสาลีลงไปค่ะ จะใช้ตัววิกส์ก็ได้นะคะ ก็จะทำง่ายหน่อยเนาะ ก็ ใส่เนยละลายแล้วนะคะ ก็จะใส่แป้งลงไปเลยค่ะ แป้งสาลีนะคะ ลงไป คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็พยายามอย่าให้แป้งเป็นก้อนนะคะ อันนี้ก็จะได้แป้งรูแล้วนะคะ ถ้าแป้งรูสำหรับไวท์ซอสก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ ไม่เกิดสี เข้ม เนาะ เมื่อแป้งสุกแล้วนะคะ ผัดไปสักพักค่ะ ให้แป้งสาลีนั้นสุกก่อนนะคะ แป้งเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ครีมหรือนมลงไปค่ะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็จะทำให้ครีมหรือนมนั้นเกิดความข้นหนืดขึ้นเองนั่นนั่นเองนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนมากๆเลยนะคะในการทำ คนๆหนืดแล้ว เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือค่ะ แล้วก็พริกไทย แล้วก็ตัวของนัทเมกค่ะ ลงไปเพื่อเป็นการปรุงรสแล้วก็แต่งกลิ่นนะคะ สังเกตว่าครีมข้นมากจะเป็นซอสข้นๆเลยนะคะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วก็แค่คนให้เข้ากัน แล้วก็สามารถนำไปประกอบอาหารเป็นส่วนอื่นๆได้เลยค่ะ เติมนมเพิ่มได้นะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าข้นจนเกินไปนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะที่ ดีของตัวของเบชาเมล ก็จะมีเป็นซอสที่ลักษณะข้นหนืดนะคะ แบบนี้ ไม่เป็นลักษณะเป็นก้อนตักแล้วเป็นแบบชิ้นๆนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นซอสแบบนี้นะคะ เวลาตักรูดนะคะ ซอสไม่ไหลรวมกันเห็นไหมคะ อันนี้คือการเช็คว่าซอสได้ที่หรือยังนะคะ คือตักมาแล้วก็ปาด อันนี้ก็ ปิดไฟได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของซอสนะคะ